เปิดเผย OxygenOS 16 การอัปเดตซอฟต์แวร์ใหม่ของ OnePlus ที่นำเสนอความลื่นไหล และการเชื่อมต่อที่เหนือกว่า OnePlus ได้ประกาศเปิดตัว OxygenOS 16 ซึ่งเป็นการอัปเดตซอฟต์แวร์ครั้งใหญ่ ที่พัฒนาบนพื้นฐานของ Android 16 ที่มุ่งเน้นให้ผู้ใช้ได้ประสบการณ์ที่ดียิ่งขึ้น กับคุณสมบัติ AI ใหม่ๆ ความลื่นไหลของระบบที่ปรับปรุง และการเชื่อมต่อที่กว้างขวางยิ่งขึ้น และตัวเลือกการปรับแต่งที่มากขึ้น ใน OxygenOS 16 ได้มีการยกระดับประสบการณ์ AI ด้วย Gemini และฟีเจอร์ใหม่ ที่ช่วยให้ชีวิตดิจิทัลง่ายขึ้นดูเหมือน จะเป็นเครื่องมือที่ดีสำหรับผู้ใช้ที่ต้องการความสะดวกสบาย และความสามารถในการใช้งาน Mind Space ที่ผสานรวมกับ Google Gemini ช่วยให้ผู้ใช้สามารถค้นหาเนื้อหาภายใน Mind Space ได้อย่างง่ายดาย และสร้างแผนการเดินทาง Itineraries ด้วยความรวดเร็วนอกจากนี้ยังมีฟังก์ชันบันทึกเสียง Voice Note และความสามารถในการสร้างคอลเลกชันอัจฉริยะ Smart Collections ที่ช่วยให้การจัดการข้อมูลเป็นเรื่องง่าย AI Writer เป็นฟีเจอร์ใหม่ที่ช่วยร่างข้อความที่สร้างสรรค์ตามคำสั่ง prompt หรือตรวจทานและปรับแก้ข้อความที่มีอยู่ได้ ในแอปพลิเคชันเกือบทั้งหมด ทำให้การเขียนและแก้ไขข้อความเป็นเรื่องง่ายขึ้น AI Recorder สามารถบันทึกการประชุมหรือการสนทนาได้อย่างรวดเร็ว และมีความสามารถในการถอดเสียงอัตโนมัติ และระบุตัวผู้พูด Speaker Identification ทำให้การจัดการข้อมูลเสียงเป็นเรื่องง่ายขึ้น ในแอป Gallery มีความสามารถใหม่ในการปรับแสงบนใบหน้าในภาพถ่ายบุคคล Portrait Shots รวมถึงแก้ไขสีหน้า และอาการตาปิดโดยใช้ข้อมูลจากรูปถ่ายก่อนหน้าทำให้ภาพถ่ายเป็นเรื่องสนุกมากขึ้น นอกจาก AI ที่เป็นจุดเด่นยังมีการปรับปรุงประสิทธิภาพ โดยรวมของส่วนต่อประสานผู้ใช้ ยู ไอ อย่างมาก ทำให้การใช้งานโดยรวมราบรื่น และตอบสนองได้ดียิ่งขึ้น Parallel Processing ซึ่งเปิดตัวใน OxygenOS สิบห้า ถูกขยายให้รองรับการทำงานในส่วนต่างๆ ของ ยู ไอ มากขึ้น ทำให้การใช้งานสมาร์ทโฟนเป็นเรื่องง่ายขึ้น และมีประสิทธิภาพมากขึ้น หน้าจอล็อก Lock Screen ได้รับตัวเลือกการปรับแต่งที่มากขึ้น ทั้งรูปแบบนาฬิกาใหม่ วิดเจ็ต และการรองรับภาพถ่ายวิดีโอแบบเคลื่อนไหว Live Photo and Video Support ทำให้หน้าจอล็อกเป็นเรื่องสนุก และสะดวกสบายมากขึ้น หน้าจอหลัก Home Screen สามารถปรับขนาดไอคอนได้ตามต้องการและไอคอนเหล่านี้ยังสามารถเพิ่มฟังก์ชัน การทำงานเพิ่มเติมภายในตัวไอคอนเองเพื่อการเข้าถึงที่รวดเร็ว Quick Access ทำให้การใช้งานหน้าจอหลักเป็นเรื่องง่าย และสะดวกสบายมากขึ้น OnePlus ยังมุ่งมั่นที่จะยกระดับการเชื่อมต่อระหว่างอุปกรณ์ให้ดีขึ้น ทำให้ผู้ใช้สามารถเชื่อมต่อและแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างอุปกรณ์ได้ง่ายขึ้น การแชร์ข้อมูลระหว่างสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตทำให้การแลกเปลี่ยนข้อมูลเป็นเรื่องง่าย และรวดเร็ว ทำให้การใช้งานสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตเป็นเรื่องสะดวกสบายมากขึ้น เข้าถึงข้อมูลจากอุปกรณ์ Mac หรือ พี ซี ทำให้ผู้ใช้สามารถเข้าถึงข้อมูล จากอุปกรณ์ต่างๆ ได้อย่างง่ายดาย และเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน การรองรับ Apple Watch ทำให้ผู้ใช้สามารถเข้าถึงการแจ้งเตือน ข้อความ และสายโทรเข้าออกผ่านอุปกรณ์ของ Apple ได้ โดยตรงทำให้การใช้งานสมาร์ทโฟนกับ Apple Watch เป็นเรื่องง่าย และสะดวกสบายมากขึ้น สำหรับผู้ใช้ OnePlus Tablet จะได้รับการปรับปรุงด้าน Multitasking Multitasking รวมถึงประสบการณ์หน้าจอหลัก และหน้าจอล็อกที่สามารถปรับแต่งได้เช่นเดียวกับบนสมาร์ทโฟนทำให้การใช้งานทั้งสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตเป็นเรื่องง่าย และสะดวกสบายมากขึ้น OnePlus กำลังเปิดรับสมัครผู้ที่สนใจเข้าร่วมโปรแกรม OxygenOS 16 Beta เพื่อทดลองใช้งานก่อนใครส่วนกำหนดการปล่อยเวอร์ชันเสถียร Stable Release คาดว่าจะตามมาในภายหลัง แล้วคุณตื่นเต้นกับฟีเจอร์ AI หรือการเชื่อมต่อกับ Apple Watch ที่เพิ่มเข้ามานี้มากที่สุดหรือไม่ คุณคิดว่าการอัปเดตนี้จะทำให้การใช้งานสมาร์ทโฟนเป็นเรื่องง่าย และสนุกมากขึ้นไหม มีความคิดเห็นอย่างไรกับการปรับปรุงนี้ ชวนพูดคุยกันในกลางคนรักเทคโนโลยีนะ